สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีนายมณียินวิเศษศรีอายุ แปดสิบ ปี ชาวอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เดินทางมาที่บ้านป่าไม้พัฒนา อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เพื่อหาหวาย ที่ใช้สำหรับงานจักสาน บนภูผาพึ่ง โดยเข้ามาตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันยังไม่กลับลงมา ตามที่มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวได้มีการเดินทางลงพื้นที่มายังกองอำนวยการการค้นหา บ้านป่าไม้พัฒนา อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร กระทั่งเวลา สิบห้านาฬิกา พลตรีบุญศิลป์ พาดกลาง ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สาม และผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ได้เดินทาง มายังกองอำนวยการการค้นหา และได้ให้กำลังใจญาติของนายมณียินผู้สูญหาย โดยพลตรีบุญศิลป์ให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้ตนได้ลงพื้นที่มาให้กำลังใจครอบครัว ของผู้สูญหาย ส่วนการค้นหาตลอดทั้งวันที่ผ่านมา นอกจากการเดินปูพรมค้นหา ทหารสังกัดกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้นำเฮลิคอปเตอร์เข้ามาบินสองลำเพื่อช่วยค้นหาในมุมสูง ในรัศมี สามสิบ ตารางกิโลเมตร ระยะเวลาในการบินค้นหาสองชั่วโมง โดยอาศัยแรงลมของเฮลิคอปเตอร์ พัดให้ต้นไม้บนเขา ให้แหวกออกเพื่อง่ายต่อการค้นหา แต่อุปสรรคอย่างหนึ่งที่ยากบนอุทยานแห่งชาติภูผายน มีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างทึบ จึงทำให้ยากต่อการมองเห็น ส่วนการเดินเท้าค้นหา ไปพบเบาะแสสำคัญ คือหมวกไหมพรม ปอกหวายและก้นบุหรี่ซึ่งคาดว่าเป็นของผู้สูญหาย จึงได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ค้นหา ในเส้นทางที่พบเจอเบาะแสดังกล่าว หากยังไม่พบ อาจจะนำเครื่องมือเทคโนโลยีทางทหาร เช่น โดรนตรวจจับความร้อนเข้ามาช่วยหรือไม่ แต่จะต้องเรียกประชุมกันอีกครั้ง สำหรับปฏิบัติการการค้นหาในวันนี้ มีกำลังเจ้าหน้าที่และชาวบ้านร่วมค้นหาจำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน แบ่งเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน สามสิบเจ็ด นาย เจ้าหน้าที่ปกครองส่วนท้องถิ่น สาม นาย ทหารกองพันทหารราบที่หนึ่ง จังหวัดสกลนคร แปด นาย เจ้าหน้าที่กู้ภัย สิบเจ็ด นาย ตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดมุกดาหาร แปด นาย และชาวบ้านในพื้นที่อีก ยี่สิบสาม คน เริ่มปฏิบัติการค้นหาตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกา และหยุดภารกิจค้นหาในเวลา สิบหก นาฬิกา จากนั้นเจ้าหน้าที่มีการประชุมการวางแผนการค้นหาในพรุ่งนี้ คือวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะมีการบินโดรนตรวจจับความร้อน และมีสุนัขดมกลิ่นเข้ามาร่วมในการค้นหาอีกด้วย นางเนตรชนก สุวรรณชัย น้องสาวของผู้สูญหาย ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ขณะนี้ตนมีความหวัง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คาดว่าพี่ชายยังมีชีวิตอยู่ เนื่องจากพี่ชายได้หายตัวไปกว่า แปด วันแล้ว ซึ่งตนก็ได้แต่ภาวนา ขอให้ได้เจอพี่ชาย ไม่ว่าจะมีชีวิต หรือเสียชีวิตแล้วก็ตาม สำหรับพี่ชายเคยมาหาของป่าที่ภูผาพึ่งอยู่หลายครั้ง และเคยหลงป่าที่ภูผาพึ่งประมาณสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่ชายมาหาของป่า แล้วเจอผึ้งต่อย จึงวิ่งหลงป่า แต่กลับออกจากป่ามาได้ ส่วนครั้งที่สอง เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่ชายมาหาของป่าที่จุดดังกล่าวอีกครั้ง และเกิดหลงป่าไปเจอชาวบ้าน จึงออกมาจากป่าได้ และครั้งที่สาม เป็นครั้งล่าสุดที่พี่ชายหลงป่าแห่งนี้ อย่างไรก็ตามตั้งแต่พี่ชายได้หายตัวไป รวมแปดวันตนก็ยังไม่ฝันเห็นพี่ชาย และก็ยังไม่ได้รับเบาะแสอะไร ทุกวันนี้ก็ยังกินไม่ได้ นอนไม่หลับ เนื่องจากยังเป็นห่วงพี่ชาย ส่วนกรณีที่มีดราม่าของลุงพลและทีมกู้ภัยนั้น ตนก็ไม่ขอออกความคิดเห็น แต่ในฐานะที่ตนเป็นญาติของผู้สูญหาย ยินดีให้ทุกคนมาช่วยค้นหาพี่ชาย ไม่ว่าจะเป็นลุงพลหรือเป็นใครก็ตาม นอกจากนี้หลังจากที่ชุดค้นหาได้เบาะแส ว่ามีชาวบ้านได้กลิ่นเหม็น บริเวณห้วยโป่น้ำเกียง บ้านป่าไม้พัฒนา อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนั้น ทำให้เจ้าหน้าที่ชุดค้นหา ชุดที่สี่และชุดที่ห้าประมาณสามสิบนาย ลุยเดินหน้ากระดานค้นหาตามบริเวณห้วยโป่น้ำเกียง ตามจุดที่ชาวบ้านได้กินระยะทางประมาณสองกิโลเมตร แต่ก็ไม่เจอเบาะแสเพิ่มเติมแต่อย่างใด และเจ้าหน้าที่ได้หยุดภารกิจค้นหา เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่ได้พาทีมข่าวไปยังบริเวณห้วยน้ำเกียง จุดที่มีชาวบ้านได้กลิ่นเหม็น พบว่าจุดดังกล่าวเป็นทางน้ำไหลไหลลงจากภูเขาภูผาพึ่ง ทางยาวประมาณสองกิโลเมตร บริเวณลำห้วยเป็นหินก้อนเล็กก้อนใหญ่สลับกันไป นายพานุวัฒน์วิเศษศรีหลานชายของตายินให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้ตนก็ได้ร่วมในการค้นหา กับทีมค้นหาชุดที่สี่ หลังจากได้ค้นหาตามจุดที่ได้กลิ่นก็ยังไม่ได้คำตอบว่าเป็นกลิ่นอะไร เพราะกลิ่นที่ได้ก็เป็นกลิ่นลอยมาตามลมเท่านั้น ส่วนประเด็นที่กลายเป็นดราม่ากับลุงพลและกลุ่มยูทูบเบอร์นั้นนายพานุวัฒน์บอกว่า หากลุงพลและยูทูบเบอร์มีความตั้งใจ ที่อยากจะมาช่วยค้นหา ก็ยินดีที่จะให้มาช่วย เพราะคนยิ่งเยอะยิ่งจะได้ช่วยอย่างแน่นอน แต่ขออย่างเดียวคือขอให้อยู่ในกรอบของการดูแลของเจ้าหน้าที่ เพราะหากลุงพลและยูทูบเบอร์ ขึ้นไปช่วยค้นหาแล้วมีการหลง หรือได้รับบาดเจ็บขึ้นมา ก็จะทำให้กลายเป็นอุปสรรคในการค้นหาซ้ำเหตุการณ์เดิม โดยเมื่อวานนี้ที่ตนขอให้นายไชย์พล และยูทูบเบอร์ออกนอกพื้นที่ ตนยอมรับตามตรงว่าตอนนั้นโมโห เพราะจู่ๆทางกู้ภัยเขาวงจะมีการขอถอนทีมกลับ เนื่องจากถูกนายพล และยูทูบเบอร์ไล่ต่อว่า แม้ตนจะไม่เห็นเหตุการณ์แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนั้น จึงมีความจำเป็นต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มีความเชี่ยวชาญ ตนจึงต้องเลือกเจ้าหน้าที่ และขอให้นายไชย์พล พร้อมกับยูทูบเบอร์ออกจากพื้นที่ อย่างไรก็ตามในวันที่ สี่ สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ตนและเจ้าหน้าที่จะมีการวางแผนค้นหา โดยเริ่มจากจุดที่ได้กลิ่นเพราะตนก็ยังมีความหวังทุกวันและหวังว่าปู่ยังมีชีวิตอยู่ถึงแม้จะเจอช้าก็ตาม ผู้สื่อข่าวยังมีการรายงานเพิ่มเติมว่า ในช่วงบ่ายวันนี้นางสาวิตรีวงศรีชาและนายอนามัยวงศรีชา พ่อแม่ของน้องชมพู่ ได้เดินทางมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และชุดค้นหาอีกด้วย แต่ไม่สะดวกให้บันทึกภาพเนื่องจากไม่อยากให้เกิดประเด็นดราม่า ส่วนทางด้านของนายไชย์พลและแตน และเหล่ายูทูบเบอร์ตลอดทั้งวันนี้ก็ไม่ได้มาร่วมค้นหาผู้สูญหายแต่อย่างใด เพราะหลังจากเกิดกระแสดราม่าเมื่อวานนี้ และมีรายงานว่านายอำเภอเขาวงที่เป็นหัวหน้าในชุดค้นหาไม่อนุญาตให้นายไชย์พล และเหล่ายูทูบเบอร์เข้าไปในพื้นที่ในจุดค้นหา